สวัสดีค่ะ น้องหงหยกนาตยาชนะเทพา ตัวแทนฝ่ายขายจากบริษัท Entech Security Rescue วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์ติดตั้งกระเช้าไฟฟ้าอเนกประสงค์ ที่ใช้ในงานซ่อมบำรุงทางด้านไฟฟ้า และกู้ภัยในที่สูง มาในคอนเซปต์ที่ว่าเทคโนโลยีใหม่ ปลอดภัยคล่องตัวค่ะ รถยนต์ติดตั้งกระเช้าไฟฟ้าอเนกประสงค์ประกอบไปด้วยรถ และแพลตฟอร์มทางด้านหลัง ซึ่งประกอบไปด้วยแขนบูม กระเช้า ตู้เก็บอุปกรณ์ และตู้ควบคุมค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ชุดแพลตฟอร์มทางด้านหลังนะคะ ประกอบไปด้วยตู้ควบคุมระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะคะ แบบคันโยก ซึ่งจะใช้ควบคุมขาค้ำยันและกระเช้า ถัดจากตู้ควบคุมนะคะ จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์จะอยู่ทางด้านซ้ายและขวาของตัวรถค่ะ ในการใช้งานนะคะ สามารถกดเปิดระบบไฟฟ้า ดึงสวิตช์ปิดระบบฉุกเฉินขึ้น เปิดมอเตอร์ปั๊ม เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
สามารถปรับความสูงของกระเช้าตั้งแต่พื้นจนถึงขอบกระเช้าด้านบน ได้สูงไม่น้อยกว่า สิบสอง เมตร และสามารถทำงานในแนวระนาบในระยะปฏิบัติงานได้ เจ็ด เมตร
ในส่วนของกระเช้านะคะทำมาจากไฟเบอร์กลาส สามารถต้านทานแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ และสามารถยกน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า สองร้อย กิโลกรัมค่ะ ด้านบนของกระเช้านะคะ จะมีชุดควบคุมการทำงานของกระเช้า และมีระบบการแจ้งเตือนความปลอดภัยของกระเช้าด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนปั๊มไฮดรอลิกค่ะ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านี้นะคะ ไม่ได้ใช้กำลังจากเครื่องยนต์ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้งานกระเช้าอะค่ะ โดยที่ไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ได้ค่ะ รถกระเช้าของเรานะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Smart Isolator ช่วยยืดระยะการใช้งานของแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Entech Security Rescue ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ